เนี่ยเสียงมันจะประมาณเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ยินหรอกโอเคกลับมาเป็นไมค์ปกตินะเสียงไมค์ ดังขึ้นไหมเห็นได้ชัดเลยว่าตัวกราฟอ่ะ มันขึ้นมาแตะตัวสีเหลืองเลยซึ่งระยะไมค์ก็คือเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
หลายๆคนคงจะประสบปัญหาเสียงไมค์เบาใช่ไหมครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้เสียงไมค์จาก EGA เนี่ยเสียงมันดังขึ้นเทคนิคที่ผมจะไปบอกตอนนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่สามารถใช้กับไมค์ได้ในหลายๆรุ่นเลยแต่วันนี้ผมจะเอาไมค์รุ่น MC1 ที่หลายๆคนเนี่ยจะติดเรื่องปัญหาของเสียงของมันนะผมซื้อรุ่นนี้ไปเสียงทำไมมันเบาจังเลยมาดูกันว่าผมจะใช้วิธีไหนในการทำให้เสียงมันดังขึ้นมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไมค์ MC1 เนี่ยมันจะเป็นไมค์ condensor นะครับซึ่งไมค์ condensor ก็จะมีการรับเสียงที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเพราะฉะนั้นมันจะใช้งานได้แบบว่าเฉพาะที่อย่างเช่นห้องที่มีการเก็บเสียงนะครับผมห้องที่มันเงียบมากจริงๆนะเพราะว่าตัวนี้มันจะแบบว่ารับเสียงแบบว่ากว้างมากนะครับผมคือถ้ามีเสียงแม่เรียกเสียงเพื่อนตะโกนเสียงแมวร้องอะไรเงี้ยคือมันจะเข้าหมดเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำให้เสียงไมค์มันดังขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าง่ายมาก ก่อนอื่นเลยเราต้องไปที่ นี่ปุ่ม search แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Sound ทีนี้เราก็ไปดูที่ตรงนี้ฮะ Sound Setting ตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับกดเข้าไปเลย ปุ๊บเราจะได้หน้าตาจอแบบนี้มานะครับผมแล้วก็เราจะเห็นไหมฮะตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า Input ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Microphone EGA Type MC1 เนาะเสียงเห็นไหมฮะว่ากราฟเสียงเนี่ย เบา เบาคือถ้าเราแกะกล่องมาแล้วก็เสียบโดยที่ไม่ได้ปรับการตั้งค่าการดันไมค์หรืออะไรอย่างนี้เลยจริงๆมันใช้ได้ปกตินะ แต่ว่าเสียงที่ได้มันก็จะเบาเพราะฉะนั้นเราต้องไปปรับดันเสียงมันขึ้นนะครับก็ไปที่ นี่นะฮะ device property ตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บจะเห็น นะครับ volume ของไมค์อยู่ตรงเนี้ยคือมันเป็นเหมือนการ Boost ของเสียงไมค์นี่นะครับผมคือตอนนี้มันอยู่ที่ศูนย์คือมันก็ได้ยินเบาอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไปแบบเสียงของไมค์ดูเนาะ
เนี่ยเสียงมันจะประมาณเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ยินหรอกโอเคกลับมาเป็นไมค์ปกตินะ
เราก็ต้องมา Boost เสียงไมค์เพิ่มนะครับซึ่งวิธีการนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่ไมค์ MC1 แต่สามารถใช้ได้กับไมค์ทุกรุ่นบนโลกนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนใช้จริงๆเราต้องมอนิเตอร์เสียงฟังตัวเองอัดเสียงอะไรเงี้ยฟังให้มันอยู่ในระดับที่เราพอใจอยู่ตลอดเวลานะครับผมอันนี้ไม่ตายตัวนะแต่ว่าผมจะมาแนะนำนะครับอันนี้ผมก็ดันไปเลยสักประมาณเนี่ยประมาณเนี้ย50นะครับผม ประมาณ50แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรฮะเสร็จแล้ว
เสียงไมค์ ดังขึ้นไหมเห็นได้ชัดเลยว่าตัวกราฟอ่ะ มันขึ้นมาแตะตัวสีเหลืองเลยซึ่งระยะไมค์ก็คือเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เอาไปใกล้ปงใกล้ปากอะไรทั้งนั้นคือเป็นระยะปกติที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะครับ ก็เสียงก็แทบจะพีคไปจนถึง ขีดแดงเลยนะ เสียงชัดมากนะครับผม test นะ 1 2 3 test อันนี้คือหันหน้าไมค์ออกด้านข้างนี้ด้วยซ้ำนะถ้าเอาตรงๆไมค์ตรงนี้ก็จะรับเสียงได้ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะ แต่จริงๆมันรับชัดมากแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระยะปกติเดี๋ยวผมลองถอยไมค์ออกไปอีกนะ ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล นี่ปกติเราก็จะตั้งไมค์ไว้ตรงหลังคีย์บอร์ดถูกไหมก็จะเป็นระดับประมาณนี้แหละนะครับผม เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรื่องเสียงรบกวนล่ะ ถ้าเกิดเอาไว้หลังคีย์บอร์ดอย่างนี้แล้วเราพิมพ์เสียงจะเข้าไหม ผมบอกเลย ไม่เหลือเข้าแน่นอนนะครับผม ยังไงก็เข้านะครับ ยังไงก็เข้านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงเสียงพวกนี้เนี่ย ผมแนะนำให้หามุมไมค์ที่ห่างไกลกับพวกเสียงคีย์บอร์ดเสียงอะไรอย่างนี้ อย่างเช่น เราอาจจะหามุมนี้ วางห่างออกไปนิดนึง เสียงมันก็จะลดลงไปนิดนึง อย่างนี้ หรือว่าจะวางมุมนี้อย่างเงี้ยแล้วคีย์บอร์ดก็ไปอยู่หลังไมค์ พยายามให้คีย์บอร์ดอยู่หลังไมค์นะครับก็จะช่วยลดเสียงได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะครับ cardioid มันจะรับแค่ตรงนี้เนาะ ด้านหลังมันก็จะเบาลงนิดนึงนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไมค์ condensor อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมว่าไมค์พวกนี้มันจะแบบว่าดูดเสียงค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะดูดเสียงเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ห้องที่แบบว่าห้องที่เงียบ คือไม่มีเสียงรบกวน เสียงพัดลมอะไรอย่างนี้มันก็เข้านะครับผม คือมันค่อนข้างเฉพาะทางนะ แต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยกับคุณภาพเสียงที่ดี อย่างไมค์ MC1 ตัวนี้เนี่ย เป็นไมค์ 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ไม่ค่อยมีนะ ไมค์ 48 กิโลเฮิรตซ์ที่ไซส์แบบน่ารักกระปุกกระปิกขนาดนี้นะครับผม ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆ เสียงก็จะประมาณนี้ คือต่อให้วางไกลวางใกล้อะไรยังเสียงก็ยังชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองให้น้องๆหลังกล้องเนี่ยลองพูดดู คือเสียงมันก็เข้าใช่ไหมเสียง
ครับผมครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะ คือมันเข้าแบบว่าชัดเจนมากนะครับผม เพราะนั้นก็ถ้าจะใช้งานให้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพก็แนะนำให้ห้องเป็นสภาพบรรยากาศที่แบบว่าเงียบๆเก็บเสียงอะไรเงี้ยจะดีมากนะครับสำหรับการใช้งานไมค์ condensor เทคนิคนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ แต่ละคนก็จะใช้ระดับเสียงระดับอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผมแนะนำก็จะเป็นประมาณ 50 ถ้าดังไปก็ไปลดเหลือสัก 40-30 นะครับ หรือว่าเป็นคนพูดเสียงเบา boost ขึ้นไปสัก 60-70 อย่างนี้ก็ยังพอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิควันละเล็กวันละน้อยของเรานะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ลองสอบถามมาที่คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้นะครับผมใครที่กำลังหาซื้อไมค์ดีๆอยู่ ผมบอกเลยว่า MC1 เนี่ยโอเคเลยคุณภาพเสียงก็โอเคไปอัดเสียงร้องนะครับผมเอาไปเล่นกีตาร์ขึ้นดนตรีอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ช่วงนี้ติดโควิดนะครับผมร้านปิดกันเยอะก็แนะนำให้สั่งออนไลน์เอานะ พอสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ค่อยไปลองหน้าร้าน ดูคลิปนี้ตัดสินใจเอาก็ได้เนาะเพราะเสียงก็ไม่ได้แย่นะเสียงดีมากเลยแหละเสียงชัดมากเลยนะครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับไมค์ MC1 ตัวนี้นะครับผมข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.egazone นะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ